กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่คู่สู่คนนะครับแล้วพบกับผมแบงค์ SomTum เกม ROV ขวัญใจมหาชนนะครับเกมเนี่ย แหม กับฮีโร่ เต้าแก๊ก มือแม่นาค มหาปลัยย้อนยุค อินโด <laughs> ให้เสียงอีสานโดยอันทมิตร <laughs> เฮ้ยแม่นบ่ล่ะ <laughs> มาเขากลับสู่เกมกันเลยครับแต่ว่าช่วงนี้ผมบ่รู้เป็นหยังนะผมกดกดแก๊ก เจอแต่ต้นไม้ป่ะ ต้นไม้นี่มาตลอดเลยอ่ะเหมือนแบบนักโซ่ผ้าว่าแบบเฮ้ยอย่ามาแก่แกงดีกว่าอะไรประมาณเนี่ย <laughs> แก่บ่ได้ดอกน้องเอ้ยระดับปูพี่เยอะนี่นี่ โอ้อุ้ยมันฟาร์มบับแดงว่ะทุกคน แหม เดี๋ยวโซนบับแดงไอ้โมนะครับแบบว่าเจ๊ได้อุ้ยดึงเช็คดึงเช็คนะน้องนะ <laughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ทักทายครับทักทายวางไหนน้องอุ้ย มันเอาเรื่องนะตัวนี้นะ นี่มันใส่ skill เป็นนะ เอาเรื่องครับประมาณบ่ได้ตัวนี้ เอาเรื่องจัดเอาดีเอาดีโอ้โห ทักทายขนาดอุ้ยโอ้โหเฮ้ยสิตายเฮ้ยบ่ได้เกือบเข้ามายังอะน้องเอ้า What the ตีคีบเสย ดึงคีบเสย หัวสิปวดเฮ้ยเฮ้ยวอลเลนสิตายเอาดิเพียนถอยถอยถอย อืมช็อตเมื่อกี้บ่น่าเหลือเสือเลยวะ แหกตาเบิ่งสองข้างจังได๋ก็ดึงถือเข้าไป คลิปตัวนี้มันแหวกแนวมาเสียวะ จังได๋วีลากระตายเมื่อกี้ครับ คลิป เป็นใจขนาดเลยว่าบุญหลายหมอนี่บุญหลายยังมีบุญอยู่นะครับ ยังมีบุญอยู่ เฮ้ยไวโอเลตเพื่อนไปเอาเด้เบิ่งแหน่กูติ๊กบอกแล้วนะเฮ้ย ถอยดิไอ้เวน ดูเอ้ย <laughs> วีล่าวีล่ามึงสิไปใส่ ช็อตเมื่อกี้มึงรอดแม่นบ่ช็อตเมื่อกี้น่ะมึงรอดแม่นบ่อืมกลับระบีบเลยมึงอ่ะเออ ช็อตเมื่อกี้อ่ะมึงเฮ็ดบุญหลายแม่นบ่ยังมีบุญแม่นบ่บาดเนี่ยบ่มีแล้วบุญมึงบาดเนี่ย <laughs> มามามาเพี้ยนมามามามังกรนี่ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่ได้วะถอยแล้วครับน่าจะปล่อยเมดเลย บ่ไหวครับ ถอยถอยนะคอดถอยถอยไอ้เวน <laughs> ถอยมาไม่เพี้ยนเดี๋ยวเขาดูดถาเลยนะครับมึงสิไปใส่แหละอู้ดูดสวยครับดูดสวยดึงพร้อมมึงมึงสิไปใส่น้อง <laughs> ตายแล้ว ยานถึงกับแบบไอ้ยาไอเฮ็ดอิหยังผมเนี่ย Grakk เว้ยเอลซูอะ เอลซูน้องเอ้าอันตีไปใส่ มือพี่ยาวมือไอ้ยาวอะน้องโอ้ไอ้ไม่อยากคุยอะโอ้โหอันตีเพิ่มเลือดว่ะเพิ่มเลือดว่ะเพิ่มไปก็ซ้ำนั่นล่ะน้องเอ้ย skill พวกพี่น่ะมันแรงเข้าใจบ่นี่ไปใส่อะต้นต้นไม้บ่นี่ไปใส่น้องใจเย็นๆไอ้หลุมอยู่ไอ้หลุมอยู่เฮ้ยสิตายเอา ถอยถอยเพื่อนบ่แม่นบอกผู้ใดถอยมันเดินหน้าแล้ว What the ยานว่ะยานไม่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 ยาน ว่าจังได๋น่ะน้องมึงสิไปใส่บางอาจมันเลยมันล่วงอ้ายล่ะ เบิ่งรุ่นเลยไอ้เด้อเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เอลซูว่ะเอ้ย แม่ช็อตเมื่อกี้โอ้เสียดายว่ะ ผมมาสิฟิก แล้วก็โดดนะครับต้นไม้เร็วโพด บ่แม่นหยังดิผมซ่าโพดนะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่ครับ แต่ว่ามือแม่นาคเริ่มมาแล้วว่ะ มือแม่นาคอะ <laughs> ดึงเป็นตุยอะบอกเลย เย็นๆเพื่อนอู้ต้นไม้ว่ะต้นไม้มาเช็คของ มามาเพื่อนมาเพื่อนมามามาสิเอาหมูเขาแล้วนี่ วีล่าวีล่า วีวีล่า <laughs> เอ้า โอ้โหมีฟิกว่ะทุกคน มามามาผมมาแล้วเพื่อนมามา อุ้ย เอาเดี๋ยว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 มันมาคือมาหลายเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวมามึงมานี่มึงสิไปเฮ็ดหมู่กูอิหยังมานี่ถอยอืมเฮ้ยโอ้ดำละมีรับอยู่รับอยู่รับตีนอยู่ อือ หลายซะเหลือเกิน วางไหนน้องวางได้ เดี๋ยวมามึงมานี่อุ้ย เขามีล่างนะครับบ่ต้องซีเรียสแล้วบาดนี้ มันใส่ skill เขาบ่ได้ดอกเขามีล่างแล้วอุ้ยเดี๋ยวมาไปใส่น้องดูแล้วดูแล้วดูแล้วสวยสวยเฮ้ยมันมีล่าง ไม่เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมามึงเดี๋ยวมาเอื้อ มั่นใจเลยว่าช็อตเมื่อกี้ไหมโอ้มีล่างเฉยเลยทุกคน เฮ้ย ปล่อยมันไปก่อนครับเพราะว่า เฮ้ยเอาเอาบ่นาคอสเอาบ่เพื่อน วีลาม <laughs> วีลามานี่มานี่วีลาบ่ <laughs> วีลาบอกเคยแกเกินไปมั้งเพื่อนเอาแต่กูเลยมือไม่น่ามึงอ่ะมันสิวางสิตัว เอาอยากมีเรื่องบ่เอาบ่ล่ะอะเอาบ่ล่ะต้นไม้อะต้นไม้อะเอาบ่ล่ะเอาอันตียังน้องรีเลือดอันตีรีเลือดเหรอเฮ้ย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  ยานมาเติมมาทุกคนบ่ได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ โอ้ยมัน มันยางนะคอสวยเพื่อนเอาอีกเอามันอืม มันทีละ มันจัดว่าเหรียญแก๊กยามใดเนี่ย สวยสวย ยังไปเติมฟอร์เรนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าฟอร์เรนจะถึกเรียวมากดว่ะ เกียนบ่เรียวมาอืมเกียนบ่ปิดไว้เขาปิดเลี้ยวมาเลยนะ โอ้หนีไปใส่บ่รอดครับเป็นจั่งซี้ออกข้างนาคอดก็อยู่ บ้างไหนน้องว่าจังไดล่ะน้อง <laughs> โอ้โหเอานาคอดได้คิว What the hell me โอ้โห นาคอดสกิลแห้งขนาดเลยวะบ่ได้เด้บ่ได้เด้โตเลย <laughs> พิมพ์ไปบอกกันว่าเฮ้ย ปล่อยได้ก็ปล่อยนะน้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อครับ ถ้ามาเคยลืมกดไลค์ให้ผมในเด้อ <laughs> มามาฟอเรนมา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 ฟอเรนมา ว่าไหนน้องวิล่าวิล่า สวยช็อตนี้ตรงนั้นโอ้ โอ้บ่อยากเสียสายตาเลยว่ะ ได้ได้เสมอล่ะวิล่าโตนะถอยเด้อบ่ถอยตายเด้ บ่ถอยตาย <laughs> โอ้ หัวสิปวดวิล่าบอกอีหยังของกูวะเนี่ย <laughs> วิล่าบอกโอ้ my god ฟังได้เฮ้เฮ้เฮ้หลายหลายหลายถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนนี่ หลายว่ะ เอาเรื่องนะอู้สกอร์เขา นำจัดจัดเลยมามาทุกคนทุกคนเอาป้อมกลางป้อมกลาง ต้องการป้อมกลางอะตอนเนี้ยเขาเสียกลางนะเขาเสียเปรียบนะถ้าเสียกลาง ถ้าบ่ได้กลางคืนนี่เสียเปรียบนะ วางในต้นไม้มานี่ของพ่อมานี่มานี่มานี่ มานี่เดี๋ยวจะเพิ่งดูดนะครับปล่อยล่างก่อน สวย กดล่างแล้วเพื่อนกดล่างแล้วโอ้โหเอา ต้นไม้เฮ็ดเอียง ดึงมาอือหือฟอเรนกลับบ้านเพื่อนฟอเรน เอ้ย ดีนะที่ฟอเรนเขากลับบ้านได้นะส่วนนี้มีมีโอกาสตายสูงนะครับ <laughs> ไอ้ที่ผมดูดให้ฟอเรนเมื่อกี้เพื่อแบบ มันสิมาทำลายฟอเรนผมอะนะผมก็เลยแบบ ต้องซอยเขาต้อง support เขานะครับฟอเรนมันถือระยำมาหลายเทียแล้วนะ <laughs> ผมรู้สึกได้เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมสิบอก นะครับว่า ไอโอเมนนะครับแพทเนี่ยผมบอกเลยนะ โอเมนเล่นบ่ได้นะผมบอกเลยแพ้หมดทุกอย่างอะ เล่นได้แต่เคลียร์คลิปครับแต่ว่ามันสิแบบ เขาไฟบ่เก่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผมรู้สึกได้เลยว่าโอเมนนี่ดอมมากเลยเล่น เมื่อก่อนนี่โหดกว่าเนี่ยครับแต่รู้สึกว่ามันสิกากไปเลยอะสู้ไผก็บ่ได้ แบบโตเป็นกลายเป็นโตเซินเจิ้นไปเลยอะ อุ้ย ว่าสิฟิกสวยๆแนวซั่นอุ้ยดูดไปแล้วเพื่อนอืมเลยระยะ นี่บ้าเอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้เลี้ยวมามึงมานี่ สวยดึงสวยมือไม่นาคสวยโอ้โหฟอรินจัดให้เดียว What เจอพลังคืนเต่าเอลสูอุ้ย เอลสูมึงนะมึงนะอุ้ยอันนี้ก็ตันจังเลยอ่ะเอ้ยวิลายังบ่จื้อบ่น้อง ย่าน่ะ ย่าเข้ามาน่ะ สวยฟอเรนตันสวยอุ้ย เดี๋ยวเราไปปิดนะครับเอลสูบังอาจมา ลบสกิลเข้าแดงได้ปีแล้วฟอเรนเข้าไปเพื่อนเข้าไปเพื่อนเข้าแม่เพื่อนอู้ยฟอเรน ไปไปมันคือจิ้มแรงเลยเพื่อนโอ้โห บาแต่เขาเพื่อของกระดูดวืดด้วยกันมานี่มึงน่ะเอ้า ดึงบัฟเฉยเลย โอ้โหได้ตายหมดครับเดี๋ยวเขาถอยเลยนะปล่อยแครี่ตายเลยเขานี่แหละแท่งแท่งที่ดีต้องปล่อยแครี่ตายนะครับ <laughs> นี่แหละการเล่นแท่งนี่มันดีครับคนไม่ค่อยสนใจครับอีหลี เนี่ยเห็นป่ะล่ะแครี่ตายเห็นป่ะล่ะ <laughs> นี่แหละเป็นอย่างคนคือ หืม ยิงบ่เขาเลยบ่เพื่อน ธรรมดานะมีโตลบสกิลเนาะ ยานมันเกรียนอย่างนึงอ่ะ สวยสวย ต้นไม้เกมนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะบอกเลย วีลานี่ถือดึงรัวๆเลยว่ะอุ้ยอุ้ยมีส่งมีเช็คแหม เอานะคอด โอ้ยหัวสิปวดเลย หน้าคอดผม มันคือสุดยอดแต่ว่า บ่น่าเลยว่ะ โอ้โหทีม ยับยับเลยอ่ะ ถือยับยับเลยอ่ะโอ้โห ไม่เมดผม โอ้โหสิตายแล้ว โอ้โหสังเวย อืม ไปบ่ทันนะเพื่อน sorry I am sorry ผมถึงกับบอกนะคอเลยว่าเฮ้ยนะคอมึงใจเย็นๆดิ <laughs> มึงอย่านะครับบอกจังซี่ล่ะ อุ้ยบ่มีคนบ่มีคนโอ้โหอยู่แกมันยังซูมได้นะเอลโซ ก็สะท้อนก่อนเลยบ่ไหวว่ะนี่ต้องสะท้อน damage กลับจักหน่อยอ่ะ ให้เขาพาหมู่เล่นนะ มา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 วีล่าโอ้วีล่ามึงสิไปใส่น้องดูดแล้วสวยเพื่อนดูดสวยเพื่อนอือกูล่างแล้วกูล่างแล้วฟอเรนล้ำล้ำฟอเรนล้ำมึงนี่เลี้ยวมามึงอ่ะอืม บุญมึงชะตาขาดแล้วเลี้ยวมาเอ้ย ฟอร์เรนกูแก้แค้นแล้วเพื่อน สุดยอด Help me Help me ซอยกูได้สู้ มา โอ้โห ห่วงคิ้วอย่างขนาดนั้น มาเร็วมาเร็ว โอ้ไวโอเลตตีป้อมแรงจัดเอ้ยบอลมันป้อมสิอุ้ย ดูสวนแล้วเพื่อนอุ้ย ดูผิดทางมาได้มาแครี่กูเฮ้ยยานมึงมานี่ มานี่เออเอา มาแครี่ดึงซอยมึงได้เพื่อนคือบ่อยกูแน่เพื่อน เอาว่ะซึกซิงดรักเรีย เอาดีเอาดีสวยเพื่อนเอามันดิกูได้ได้อือฟูยฟอร์เรนสุดยอดเลยเพื่อนเขาสิแหละได้ใจเขาอีหลีเว้ย <laughs> ดึงวืดนะครับดึงวืดมามามาหมูเขาย่างตามแล้วครับหมูเขาย่างตามแล้ว อยู่นี่กับบ่มีภูมินี่กับบ่มีว่าว่างได้น้องว่างได้ ว่างได้ว่างได้ฮะ อืม ยานว่ะทุกคน มันบางอาจสิมันหล่อทีมเฮายานไปใส่น้องมึงสิไปใส่ดึงมาช็อตนี้โอ้ถือความถือความสวยดูดความอืมดูดสองดูดสามสวยเพื่อนเอ้ยมุ้ยผู้ใดมาต่อสกิลกูเลยว่าเฮ้ยมึงมานี่เลยวิล่าสวยต้นไม้มึงเห็นยังอะเพื่อนเห็นยังมุ้ยประโยชน์เลยมึงมือนี่โอ้โห มันจัดจัด <laughs> โอ้โหพลังขึ้นเตาอุ้ย ดึงคลิป เอ๊ะน่าจะจบได้นะครับ สวยงามมานี่มานี่โอ้โหดึงวืดดูดสวนเลย สวยเพื่อนสวยโอ้ดูดดูดได้อยู่ได้ดีเฮ้ย ลิ้นพันกันเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ สวยสวยสวย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับ ทำมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเว้ยแล้วมาโคตรเท่เลยเว้ย <laughs> พบกันใหม่มื้อนี้ สวัสดีครับ